สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่ใน Minecraft กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นผมต้องสารภาพก่อนนะว่า ผม คลิปนี้ผมกะว่าจะทำฟาร์มเหล็ก ให้มันเสร็จแต่ว่า ผมจะอัดไปทีละขั้นตอนที่ผมทำไปเลยแต่ว่า สงสัยผมเล่นเพลินเกินไปจนแบบ ลืมอัด ก็ ฟาร์มเหล็กของเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่ไปตกแต่งทำห้องเก็บของอะไรพวกนี้นะ ก็ โอเคครับ เราก็มาถึงกันแล้วนะสำหรับ ที่ที่เราจะมาทำ ห้องเก็บของกันนะครับ ก็ อุปกรณ์ที่เราจะทำก็มีแบบนี้แหละ ก็ ก่อนอื่นเราก็ ต้องเลือกพื้นที่ก่อนนะว่าเราจะทำตรงไหน ซึ่ง ก็น่าจะทำลงดินนั่นแหละ <laughs> ทำขุดไปด้านล่างแล้วก็ทำไปในดินนั่นแหละ ก็ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวผมขอ ตีให้มันตีหญ้าให้มันนี่ก่อน ให้มันแบบเป็นพื้นที่ว่างๆหน่อย โอเค ทุย แล้วทีนี้เราก็จะมา ตรงนี้จะเป็น ตรงนี้เป็นที่คัดแยกไอเทมกับเหล็กแล้วก็ดอกป๊อปปี้ เพราะฉะนั้นเราจะเว้นเอาไว้ โอเค ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของ โอเค หวังว่าขุดลงไปแล้วจะไม่เจอถ้ำนะ <laughs> ประมาณไหนใหญ่ใหญ่ประมาณไหนดี ประมาณ นี้ถึงนี้หรือเปล่า ห้องเดินแบบใหญ่ประมาณนี้แล้วก็ล้อมรอบไปด้วยห้องเก็บของ โอเค งั้นเราจะมาเริ่มทำกันเลย เดี๋ยวขอทำทางลงก่อนนะ ทำทางลงมาแล้ว เราเลี้ยวเข้าเลยไหม หรือว่าจะขุดลงไปอีก ขุดลงไปอีกดีกว่านะ ผมว่าเราน่าจะขุดลงไปอีกแหละดีละ ไม่ โอเค เราต้องสูงประมาณนี้ เดี๋ยวนะมันต้องกี่บล็อกนะ <laughs> มันต้องกี่บล็อกนะ 1 2 3 4 5 6 7ตั้งแต่ตรงนี้ แต่ช่องที่2 1 2 3 4 5 6 7 โอเค ผมรู้แล้วว่า ข้างหน้าเดี๋ยวเราจะทำฟาร์มอะไรดี เดี๋ยวเราจะทำฟาร์ม EXP กันเพราะว่า มันจะพังไปแล้ว <laughs> ไอ shovel ของผมมันจะพังไปแล้ว ก็7แล้วใช่ไหม เฮ้ย เดี๋ยวเราต้องเว้นให้มันนี่ด้วยดิ ให้มันมีพวกกล่องอะไรพวกนี้ด้วย โอเค งั้นเราจะเว้นมา3ช่อง 1 3 3ช่อง เดี๋ยว โอเค นี่ก็1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 โอเค เราก็ขุดไป โอ้ my god man อู้คุ้นๆ ก็ว่าอยู่ทำไมมันดูคุ้นๆ อ๋อ ก็ตรงที่ผมอุดไปตอนระหว่างทำฟาร์มเหล็กนี่หว่า โอ้ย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  นับใหม่เลยกันทีเดียว 1 2 3 4 5 6 7นี่เหรอ ว้าย น่าจะอุดให้มันเสร็จไปเลยดีกว่านะตอนนั้น <laughs> ผมน่าจะอุดให้มันเสร็จไปเลยดีกว่า นี่แหละความขี้เกียจก็เป็นแบบนี้แหละ โอ้ย โชเวลก็ขุดเร็วเกินไป <laughs> 1 2 3 4 5 6 7นี่มันเกินมานี่หว่า โอเคเราจะวางตรงนี้แล้วก็จะมีกล่องโอเค เราได้มาแล้วเราก็ขุดไป ขุดแบบไหนดี ขุดแบบไหนดีวะ ขุดแบบไหนดีวะ ตรงไปสักกี่ช่องดี เราจะขุดตรงไปสักกี่ช่องดีอะ สัก10ไหม ประมาณสัก10นั่นแหละดี อันนี้ก็ถึง10แล้วแต่ว่าเราต้องขุดไป นิดนึง นี่ครบแล้วใช่ไหม น่าจะครบแล้วแหละ เย็ดเค เดี๋ยวบ้านกูนี่เด็กแว้นใช่ไหม <laughs> โอเค เราจะขุดไปแบบนี้เพราะว่าเราจะเปลี่ยนผนังให้มันกลายเป็นแบบ ให้มันกลายเป็น smooth stone เพื่อความสวยงาม โอเค เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ คลังเก็บของของเหล็ก คลังเก็บเหล็ก ช่างมันเถอะ จะเรียกอะไรก็ช่างมันเถอะ ขึ้นมาแล้วมันก็มืดพอดีเลยครับผม แล้วก็นอนสิฮะ เหล็กมา2ชุดว้าว มีฟาร์มเยอะๆนี่เหล็กน่าจะแบบ มหาศาล ผมว่าขุดตรงนี้เพื่อเปลี่ยนเป็นพวก smooth stone เพื่อความสวยงามนะ จริงๆก็ช่องตรงก็ช่องเดียวนั่นแหละแต่แค่เปลี่ยนให้มันเป็น แบบบล็อกให้มันสวยงามเฉยๆ <laughs> โอเค พึบพึบโอเค แล้วเราก็จะไปเอา smooth stone มาเพื่อที่เราจะมาตกแต่งนะ เราจะทำเป็นผนังไม่รู้ว่าบล็อกจะพอไหม เราจะทำเป็นกำแพง ฮ่าฮ่า เอา โอเค ประมาณนี้ไหมประมาณนี้แหละ ตรงนี้มันไม่สวย เดี๋ยวนะ อ๋ออันนี้ก็ปูเป็นกำแพงไปได้เลย ผมจะเว้นตรงนี้ไว้นะเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันน่าจะเปลืองบล็อกแหละ <laughs> เราจะ save บล็อกให้มันเยอะที่สุด โอเคอ่ะ โอเค เดี๋ยว เราต้องเปลี่ยนพื้นด้วย เราจะทำเป็นพื้นไม้นะ อู้เจอเหล็ก เจอเหล็ก เราเจอเหล็ก มืดสนิทกันเลยทีเดียว เดี๋ยวแปะไว้แบบนี้กัน สักครู่เดี๋ยวกลับมา เราจะใช้เป็นพื้นเลยดิเป็นพื้นไม้แบบ อัด เอา ผมถอดรองเท้าตอนไหน <laughs> ผมถอดรองเท้าตอนไหนวะ ใช้เป็นนี้เลยนะ ใช้เป็นแบบแพงเลย เราจะใช้เป็นแพงเลยนะครับ โอเค โอเค แล้วเราก็จะปัก โอเค เราก็ปูพื้นเสร็จแล้วเหลือแค่หลังคา <laughs> มันไม่สวยอะ เอาไงดี มันไม่สวย งั้นเราจะเอายังไง เดี๋ยวเราพอทำไปก่อน เราขอทำไปก่อนว่ามันจะเป็นยังไง เอ้ย เอ้ย โอเค เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อ 1 2 แล้วผมขอไป craft เป็นนี่มาก่อน โอเคเป็นแบบนี้ แล้วเราก็จะแปะไว้ตรงนี้ แล้วก็ใช้ได้ ก็มันก็ไม่ดูเรียบๆ <laughs> ผมขอลองเอากล่องมาวางดูก่อน แบบนี้เหรอ เดี๋ยวเรา ต้องขยับเพื่อให้มันนี่ด้วยดิ นี่ไงเราต้อง ขยับเพื่อให้มันมีไอ้ hopper ด้วย อันมันก็จะกลายเป็น1 2 3 4 5 6ตรงนี้ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวมันไม่สวย ก็ประมาณนี้แหละ ก็ ตรงนี้มันจะเป็น hopper โอเค แล้วมันก็จะห่าง 2 3 4 5 6 6บล็อก ผิดคาด <laughs> โอเคมันก็ไม่เป็นไรก็มันก็เป็น เก็บของ ที่เก็บของอ่ะ ก็ แบบก็ดูสวยอยู่นะ ว่าไหม <laughs> เราก็ทำสวยเหมือนกันนั่นเนี่ย อ่ะ ต่อไป สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือ ขุดดินลงไปครับ อ้าว อ้าว เดี๋ยวนะ ผมรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆ เดี๋ยวผมก็ลงไปดูกัน ผมรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆ อ้าว เฮ้ย หรือว่าเราจะ ขี้เกียจแล้วก็จะหันตูด hopper ไปทางนี้ หันไปทางนี้แหละ <laughs> แล้วก็หันตูด hopper ไปทางนี้แหละ ประมาณนี้ไหม เราทำประมาณนี้ไหม 1 2 3 4 5เดี๋ยว ขอเป็น7บล็อกแล้วกัน โอเค เราก็จะทำคล้ายๆห้องนี้เลย เพราะว่าห้องนี้มันจะเป็นห้องคัดแยกไอเทม โอเค อันนี้สูงเท่าอันนี้ยังครับยัง โอ้มืดมากเลย เดี๋ยว <laughs> ผมขอขุดลงไปกัน การออกแบบมันก็จะแปลกๆไปหน่อยนะ <laughs> การออกแบบของผมมันก็จะแปลกๆไปหน่อย แบบนี้แหละ มันน่าจะเอาแบบนี้แหละเนาะ มันควรจะมาตรง นี้ แล้วมันก็จะมีตรงคัดแยกไอเทมตรงนี้ แล้วทำยังไงต่อดี มันจะมีตรงคัดแยกไอเทมแล้วเราก็จะ เดี๋ยวนะ ตรง มันจะอยู่ตรงนี้ มันจะเป็น โอเค พอเรามาตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะ ผมว่ามันไม่ใช่ว่ะ <laughs> ผมว่ามันไม่ใช่ว่ะ มันควรจะมาตรงนี้ แล้วมันก็จะมา ทางนี้ มันก็จะมาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เฮ้ยช่างมันเถอะก็ทำไปเถอะ <laughs> ทำไปเถอะ ลงมาเราก็ไม่เอะอะไรหรอกมันก็สวยมันก็สวยในแบบของมันแหละ ถ้ามันจะเห็น hopper มาตรงนี้ มันก็สวยในแบบของมันแหละ มา เดี๋ยวผมขอตัวไปทำห้องแล้วก็เครื่องคัดแยก item ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะกลับมากันอีกทีใน ช่วงที่มันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ทำแบบลวกๆเอานะ ก็เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะครับ ว่ามันจะเป็นแบบไหนกัน ก็ทางเข้านี้ผมก็ล้อมรอบด้วยรั้วเป็นที่เรียบร้อยเพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็ลงไป แล้วเราก็จะเจอ hopper ที่มันยื่นออกมาแบบนี้ <laughs> แล้วพอมาถึงตรงนี้ เราก็จะเป็น ที่เก็บ iron ของเรานั่นเองนะครับ และนี่คือ iron ของเรา ได้มาประมาณนี้แหละ ระหว่างที่ผมทำก็เครื่องคัดแยก item อันนี้นะครับ ก็ ทำแบบ basic basic เลยก็แบบนี้แหละ ว่ากันว่าอันนี้มันอะไรนะ Redstone Comparator Redstone Comparator 1อัน แล้วก็ redstone 2แล้วก็ redstone repeater แล้วเราก็จะมี torch วางไว้ตรงนี้ แล้วมันก็จะคัดแยกดอกป๊อปปี้มาไว้ แล้วพอคัดแยกมาถึงตรงนี้ปั๊บ มันก็จะเป็น ไอ้ที่มันใส่พวก ของการเกษตรที่มันใส่ลงไปแล้วมันก็จะไปแล้วมันก็จะกลายเป็น อะไรนะ แล้วมันก็จะกลายเป็น bone meal อ่ะ แล้ว พอมันกลายเป็น bone meal เสร็จแล้วมันก็จะไหลมาถึงตรงนี้ โอเค พอมันไหลมาถึงตรงนี้มันก็จะได้เป็น bone meal นั่นเองนะครับ ก็ถือว่า ใช้ดอกป๊อปปี้ให้มันเกิดประโยชน์ ก็ สำหรับฟาร์มเหล็ก part นี้ผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยวผมก็ขอ หลังไมค์ เดี๋ยวผมขอไปปรับปรุงอะไรให้มันเสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วก็จะ ผมน่าจะไปทำชั้นที่2ด้วยมั้ง ไอชั้นล่างอ่ะไอชั้น2อ่ะ ว่าผมอยากให้มันเก็บ iron แบบเยอะๆเลยอ่ะ เพราะว่าอนาคตเราน่าจะใช้กันอีกยาวเลยอ่ะสำหรับ iron ก็สำหรับ part นี้เราก็ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ จุดเก็บ iron ของเรานั่นเองนะ ก็สำหรับ part นี้นะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมมากๆนะครับ ส่วนสำหรับใครที่ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะเป็น พระคุณอย่างยิ่งเลย ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเราก็จะมาทำ ฟาร์ม EXP เพื่อที่จะมาซ่อมไอ shovel ของผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ